สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับ ที่สถานีมักกะสันนะครับ พามาชมพี่ใหญ่ของเรานะครับ รถจาก จี เอ นะครับ นานๆจะได้ทำขบวนนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถจากอันต้อมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้รถจาก จี เอ เบอร์อะไรนะครับ ก็กำลังจะเข้าจอดสถานีมักกะสันแล้วนะครับ เป็นขบวน รถธรรมดานะครับที่สองเจ็ดหกนะครับ มาแล้วนะครับ จี เอ นะครับ สี่ห้า หกศูนย์ นะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับที่รถจาก จี เอ รุ่นนี้จะทำขบวน สองเจ็ดหก นะครับ ออกแล้วนะครับ ก็ออกจากสถานีมักกะสันก็หยุด ป้ายหยุดรถพญาไทนะครับ แล้วก็ไปทางสถานีกรุงเทพต่อไปนะครับ